นี่ครับผม พาไปต่อเลยครับผม ไปบ่ทัน ครับผมสวัสดีครับผมพบกับพิเศษบ้านๆคือเก่าแล้วครับผม ห่างหายไปโดน อ่าครับผม หลังจากผมกู้รหัส Google ผมขึ้นมาได้ ผมก็นึกว่าช่องผม หายไปแล้ว ผมกู้มาได้โอ้ผมดีใจหลายครับ เอามื้อนี้ผมสิพาไปกองเขาคือเก่าแล้วครับผม กองเขายิงหนูครับผม ยิงหนูครับนี่ครับนี่อุปกรณ์คือเก่าแล้วครับผมนี่ ไม่กองเขา แล้วก็มีข้าวเปลือกครับผม แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ผมบ่ได้ใส่ลำเข่ามานำมีแต่ข้าวสะข้าวเปลือกล้วนๆเลยครับผม นี่ครับข้าวเปลือกล้วนๆเลย นี่ โอ้ครับผม กะอุปกรณ์ก็คือ นี่ เกี่ยวไปเด็ด หางปลาครับ นี่ครับขั้นแรกก็ใส่ถุงมือก่อน อย่าค่าที่บาดมือครับผม โอ้ผมดีใจหลายครับ นี่ผมอันกู้รหัส Google กลับมาได้ครับ เพราะว่าโทรศัพท์ เครื่องเก่าผมมันเสีย ก็ผมมือรีเซ็ตออกมาได้ อ้าวผมนี่แหละ ไป สิพาไปกองเขา ปกติผมช่วงก่อนปีใหม่ผมมาสั่นตอกนี่ได้หลายตัวอยู่ครับผมแต่ช่วงนี้แต่ผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ เอา นี่ครับผมสำหรับป้าอ้อยนี่ครับผม นี่ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะ เดือน เดือนแจ้งครับผม ก็ช่วง ช่วงช่วงตอนเช้าอาจจะเดือนมืดอยู่ที่ได้ยิงได้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ล้มครับมือ เอาไปเราหลายใหญ่ห้างไปครับ ครับก็มีหมายอยู่แถวนี้แหละครับป้าไว้ทั้งฟังคุณ ทั้งหมดเลยครับ สองข้างทางแม่นหมดเลยครับผมทั้งคุณกับแม่น เห็นไหมครับผม ทั้งพี่กับแม่น ครับผม กว้างครับป้าไว้กว้างถ้าไม่รู้ว่าหนูอาจจะ ตายบ่ ไปไปรุ่นมึงทั้งนี้ครับผม ครับผม อันนี้ก็ได้กองกองเสร็จแล้วครับ กองสุดท้ายอยู่นี่พอดีอัน เพิ่นมา กองน้ำครับเห็นไหมครับ นี่นะคุณ มันเด่นสายห่วยครับนี่สายห่วยนี่เงียบเงียบดีครับ เงียบดีจังเลยครับนี่สายห่วย นี่ครับผม นี่ครับครับบรรยากาศบรรยากาศอันภูเวียงครับผมทั้งคุณนะ ภูเวียง นี่ก็คางห่วยห่วยสายขาวครับห่วย มาแต่ไก่เตือบอยู่ครับนี่สายเงาครับห่วยสายขาวนี่ อันนี้ครับนี่ก็ กองหนึงนี่ครับนี่ก็กองหนึงข้างในนี่ นี่ครับอ้อยหนูไว้อ้อยไว้ไอ้บ่รู้ว่าจังไดมือนี่ก็เดือน มือนี่ก็เดือนไงครับ นี่ก็เดือนไง จักติดเขาบ่เขาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปรุ่นกัน แล้วมือนี่ก็ดิ เขาบ้านนะครับแต่งของออกมา อย่าลืมว่าอัน อีแก็บคือเก่าแล้วครับผม เอาแก็บมายิงคือเก่าน่ะ แล้วมันก็อยู่ไกลบ้านไกลหมู่บ้านเพิ่นอยู่ ก็บ่ได้รบกวนเสียงดังของไทบ้านหรอก อาจสิมีเสียงดังบ้าง เพราะว่ามันภาคอีสานกัน หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับบุญป้าอ้อยป้านึง เดี๋ยวกองมาเรียบเบิดเรียบร้อยแล้ว ครับผม เอามือแรง มือแรงพอกันครับ ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกัน ว่ามันสิเข่าบ่เข่า ก็กองเข่าเก่าพระเจ้านี่ครับเพิ่นก็กองไว้ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันน้ำกันครับมือแรงไป ถึงที่หมายแล้วไปไปลุ้นกันครับ ไป <laughs> นี่มืดแน่ครับ ไป ไปลุ้นกัน ครับผม ผมสิลองสั่นตอกเบิ่ง โอ้ นี่ครับผม สั่นตอกเลยครับผม โอ้ ยังจริงจริงจริงอ๋อนั่น ใหม่เบิดครับ <laughs> ใกล้ไร โอ้ นี่ครับผม เขาอยู่ครับเขาอยู่ครับตอก หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มสั่นตอกเอา เหรียญแกงครับคุณ มึงหลุดเหรียญแกง เขาอยู่ครับเขาอยู่ ยองนี่ นี่ครับ มากวางเขาก็ได้ท่านต่อเขา นี่ครับผม นี่ตัวนึงเตรียมนึงครับผม ครับโอ้คือน้องเลย ถ่ายบุทัน นี่ครับผม นี่ครับผม เปิดไฟใส่มือ นี่ครับ โอ้ ไงเลยเพิ่น อยู่กองเขาครับ มันบ่ออกมา ก็เลยสั่นตอกขึ้น สอดป้อล่อออกมาข้างๆเจ็บใส่นี่ใหม่วัดบุญเห็นว่าพี่น้อง <laughs> เหยียบใส่ใหม่วัดออกมาซองโปลอยบางคนนุ่งสิแหละ โอ้พี่น้องเลย เอา มันก็ได้สองตัวขั้นตัวของเขาวันเขาเด้ ไปไปรุ่นตัว พี่น้องตัวที่สองครับ โอ้สันตัวออกมายังมันตายอยู่ครับนี่ ยังควักไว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 อยู่นี่ดูครับ ยังควักไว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 อยู่ เออ เปิดบ่ทันครับเปิดอีกบ่ทันอีกแล้วเปิดโทรศัพท์บ่ทันอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้ผลงานอีก มีแต่สั้นตอกครับผม ไม่ได้เอาผามาผมเอาอันนี้มาอย่างเดียว ใส่อย่างเดียวครับผม ยังไม่ตายดีเลยครับเนี่ย <laughs> พี่น้อง โอ้ นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ โอ้ นี่ครับ ผลงานผลงาน ได้สองตัวสามตัวสามตัวแล้วครับสั้นตอก อันยิงบ่แตก ยิงบ่แตก ดอกนึง อีกตัวนึง ดอกแก๊บแตกกับกับกับอยู่พี่น้องเลย นี่ครับการหาอยู่หากิน เอาพี่น้อง ไปไปรุ่นต่ออีกไปรุ่นกองเขาแล้วมันบ่เขาผมก็เลยยางมา ยางมาสั้นตอกครับ ก็นี่ละได้ได้ได้ผลอยู่ครับนี่ยังไม่ตายดีมันเลย นี่ครับ เอาพี่น้อง ไป ครับผม ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วครับผม ตีสี่ครึ่งแล้ว ก็ เริ่มเมื่อคืนนี้ก็ได้ หนูอยู่ สามตัวครับผม หนูอยู่สามตัว แล้วพอดี เนียนไอ้ เราอยู่บ้านแล้วไอ้เราอยู่บ้านแล้วเขา เขาไปบ้านเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับผม สามตัวครับผม ตัวหนึ่งตัวใหญ่ครับ แล้วก็ตัว ตัวซ้ำกันครับ นี่ครับผมตัวซ้ำกัน แล้วก็ตัวน้อย โอ้ ทางบนนี่แล้วครับ เอาไปเดี๋ยวไปล็อกกันเขากันดู ไปรุ่นกันนี่แล้ว รุ่นกันย้ำเศร้าครับ ตอนนี้ตี ตีสี่ครึ่งครับ โอ้กำลังออก ช่วงช่วงเด็กช่วงเศร้าช่วงเศร้าเนาะครับ ไปรุ่นกัน ก็สรุปกันเลยกันเลยนะครับผม นี่ครับกลางคืนได้สามตัวนี้ครับ นี่ตอนเช้าครับผม ถ่ายบทันจากเทือ อันแบตโทรศัพท์กระเบิดครับผม เอา นี่นะครับการหาอยู่หากินหาหนูนะครับ โอ้คัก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 ครับพี่น้อง นี่ครับ เอา จบอ่ามื้อนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ